ถ้าใครไม่มีชื่อก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
จักมีบ่มีกับ
FC ทุกท่านเลยนะคะ
ไปสลอน
อันนี้ก็มีกล่องลังมาสองกล่องนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
ก็
แฟมิลี่นะคะ
ผู้ส่งคุณสาวลักษณ์เรือนอารามนะคะ จากกรุงเทพเขตห้วยขวางนะคะ
ครับ
ก็ส่งถึงผู้รับ คุณแอนนาลุงพลนะคะสองกล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตแกะแล้วกันนะคะ
ลุ้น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 
ตอนนี้ขอบคุณพี่รักด้วยนะคะ พี่รักส่งของมาถึง นะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ
ครับ
มันเบาๆเนาะ
จ้ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
มันจะเป็นฟองน้ำ
อุ้ยอันนี้หนักนะ
โอ้
โอ้
อ่ะหูก่อนหูก่อนหูก่อนหู
โอ้
ยัง
ก่อน
หูก่อนไว้ก่อนนะหูก่อนหู
ไม่เห็นแต่ฮู้ไว้ก่อน
หูไว้ก่อนหู
ไว้ก่อน
หูไว้ก่อน
ไว้ก่อน
หูไว้ก่อนหูไว้ก่อน โอ
หูไว้ก่อนหูไว้ก่อน
โอ้้
โอ
เราจะใส่
โอ้
้
หูไว้ก่อนหูไว้ก่อน
ปูต้อง แวบลงนะไม่ต้องพองนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
อู้ อ่ะโชว์โชว์โชว์
เอา
โชว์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 
เขาบอกมา
โชว์
อะไร
ในกล่องนั้นมีรายชื่อหมด
ในกล่องทุกกล่องมีรายชื่อหมดเลยนะคะ
เออเออเออ
แม่น้องมิว
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเริ่มจากกล่องนี้เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ออกมา
เริ่มจากกล่องนี้เริ่มจาก
เอาตามที่มองเห็นนั่นแหละ
อย่า
กล่องนี้
จากตอนนี้
แย่งกัน
หยิบของใครมาเห็นชื่อใคร
ป้าทายบ้า น
ป่าท้ายบ้านนี่แบบนี้
ขอบคุณนะคะพี่รักขอบคุณนะคะ
ย่า
แหละ
ขอบคุณพี่รัก
อาชี
เย
รับเลย
้
รับแทนเลย
สาวแอน
จ้า
เย้
ไม่มีนะสาวแอน
เสียสาวเอ็นเหรอ
ไม่มี
น้องเปีย
น้อง
เอ๊
ว
เปรี้ยว
โอ้เป็นขนสัตว์
น้องเปียวฝาแฝดฝาแฝดก็เป็นคู่
โอเค
เป็นขนสัตว์เลยนะของ
ต่อไปก็
เปรี้ยวกับแอนเนี่ย
หมิวน้องแม่
อ้าวมิวน้องแม่
ฮะ
แม่น้องหมิว
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวยจังเสื้อตัวนี้
โอ้ยวัยรุ่นจังเลย
จ้าเดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกัน
เออ
ป้าดา
โอ้
เอ๊
ขอบคุณค่ะพี่รักคุณรักว่ะ
ของแม่ดาไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ น้องหมิว
เย้
มา
น้องหมิวน้องหมิว
ขอบคุณค่ะ น้องเสือล่ะ
อ่ะน้องหมิวนาเดียน้องฟัง
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว น้องหมิวมา
น้องมิว
น้องหมิว
เป็นเสื้อยืด อันนี้เป็นเสื้อยืด
น้องนาเดีย
โอ้ขอบคุณค่
เออ
น้องฟางขอบคุณค่ะ
ะ อุ้ยสวยจังเลยถูกใจวัยรุ่น
ต่อไปก็มีอะไรอีก
เฮ้ยอะไรอีก
น้องเสือ
เสือกำลังจะร้องไห้แล้ว
เดี๋ยว เมื่อกี้เขาจะน้อยใจ
กำลังจะเดินไปร้องไห้อยู่หลังกล้องแล้วเมื่อกี้
น้องเสือโอ้โหของใครของใครใหญ่จังเลย
เฮ้ยเสื้อสีนี้เกาหลีมีสีนี้เนาะ
เดี๋ยว มีชื่อไหม
ไม่ถ้าเสื้อแขนยาวเราชอบสีแบบนี้
เดี๋ยวมีชื่อมีชื่อ มีชื่อข้างใน
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ขนมถุงนี้ให้สาวแอนช่องสาวแอนค่ะ
เอ๊
ขอบคุณค่ะเพราะว่ามันเป็นเจ
อ๋อ
ะ
เหมาะสำหรับคนทานเจพอดี
โอเค
หมดแล้วนะคะ FC
ไม่ได้เอากล่องไป
แมวเดี๋ยวไปให้เขา
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแบ่งทุกคนกินเหมือนกัน
เอาถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวมก่อน
เดี๋ยว
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะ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 แล้วก็ใส่นะแกะแล้วก็ใส่นะ
เลย
อันนี้วัยรุ่นเขา
โอ้
โทหนูนะพวกแดงอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปยืนบังกล้องทำไม
ทำไมสวยจังเลยของเจ้าอ่ะ
ไม่ อุ้ยเหมือนกับเปรี้ยวเลย
อุ้ยอันนี้
เอ้
เฮ้ย
สวยจัง
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้เสื้อมาดามนี่
เลย
มาดาม
เฮ้ย
จะเป็นมาดาม
เสื้อมาดาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
หมีเลย
เหมือนเราเหมือนหมีเลย
โอ้ลายมาดามเลย
ของเอสแอนก็จะเหมือนเปรี้ยวนะคะ ของป้าไทยบ้านก็จะเหมือน
ยาชิ
ยาชิอุ้ยมาดามใส่สีแดง
อุ้ยอันนี้เป็นมาดามกับเขาได้ไหมเนี่ย
ป้าใส่เลยเหรอ
อันนี้สมวัยอันนี้สมวัย
เรียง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 ที่ชิดชิดกันไออยู่ตรงกลางเลย
อุ้ยเสือเขาเหมาะมากเลยนะ
อินทิราตัวเล็กอยู่ตรงกลาง
ไปเปรี้ยวทำไม
ตรงกลาง
เออ
นี่แหละ
อ่ะหนึ่งสองสามขอบคุณพี่รักค่ะ ได้รับสินค้าขอบคุณค่ะ
นะคะพี่รัก
นะคือดีใจทุกคนอ่ะเปรี้ยว
เดี๋ยวถ้าเห็นเสือพาไปใส่เสื้อแขนยาว
ขอบคุณนะคะ
ติดกัน2 วัน
ขอบคุณนะคะ
คนละตัวนะ เพราะมันสีเดียวกัน
เปรี้ยว
ทำไมของเสือสวยจังเลย
เราตากผ้าหลังบ้านคงไม่เหมือนกันนะ
เรายังวัยรุ่น FC เขารู้ว่าเรายังวัยรุ่น
เออ
แต่นี่เหมาะกับปุ๊มากเลยนะทรงมาดามเนี่ย
อุ้ยนุ่มมากเลย
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้
เราจะใส่ไปงานกฐินที่จังหวัดน่านและพิษณุโลกนะคะพี่รัก
พอดีเลยเพราะทางเขาบอกว่าทางนู้นกำลังหนาวนะ
ใช่ค่ะเราไม่ต้องซื้อ
ทางเหนือทาง
ตอนนี้ใส่เสื้อละ3ตัว
พิษณุโลกกับไปน่านกำลังหนาว
ของแอน 2XL นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ใส่ละ3ตัว
ลายเดียวกันเลย
ไม่มีกระดุมเลย
เดี๋ยว
อันนี้เป็นเสื้อผู้ชาย
เดี๋ยวมาดามมาจากไหน เหมือนมากเลย
ตอนนี้ใส่ละ3ตัว
อ่ะมันเป็นผ้านี้
เสื้อคลุมเสื้อคลุมไม่มีกระดุม
ไม่มีกระดุม
ลองใส่
โอ้ดีใจกันใหญ่เลยนะคะพี่มันส่งแบบนี้เราดีใจเนาะมันเข้าหน้าหนาวพอดีไง
เข้าหน้าหนาวพอดีนะ
ถ้ามีหัวหมีนี่ใช่เลยนะ
ดีใจกันทั่วหน้าทุกคน
เราไม่เหมือนใครเลย
เออ
นี่ย้ำนะถ้าเห็นพี่เสือใส่เสื้อแขนยาว2 วันติดกันสีเดียวกันนะ
ใครเลย
คนละลายคนละตัวนะถ้าใส่เห็นสีฟ้าเหมือนกัน
เรายังไม่ถึง
เอ้ยมา
อันนี้ของใคร
ใส่แล้ว
อันนี้ของใครอ่ะ
ของแอนของแอนกับเหมือนของเปรี้ยวแต่คนละไซส์กัน
โอ้หิวขนมหิวขนม
ลายนี่นึกถึงใครมาดามเจนี่
ทำไม
3ตัว
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนอึ่งเหรอ
ไม่ใช่ขนม
ไม่น่าจะใส่
นี่ไงเป็นขนม snack bar
ดีนะของ
โอ้
พูดถูกใจไหม
อันนี้กิน
ถูกใจอยู่ถ้ามันเป็นสี
ขนมขนมขนม
อันนี้มันเป็นงาดำตัดเป็นแบบนี้
ขนม
เป็นแบบชิ้นสำเร็จ
ขนมงาดำเพื่อนๆ
อ๋อมันเป็นแบบนี้
นะถึงแม้จะสั่งให้คนกินเจเราก็แบ่งกินกันได้
คนไม่กินเจก็กิน
ลองชิมที่มันเป็นไง
อร่อย
อร่อยอร่อย
เราก็กินเจกินเจบ้างไม่กินเจบ้าง
ของอะไรนะของยี่ห้ออะไร
ถ้ามีเจก็กินเจ
KM
ไม่มีเจก็ไม่กินเจ
กวงเม้งของยี่ห้อกวงเม้ง
ดีใส่ปลากระถิน
อร่อยอร่อย
อร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนางรำ
เขาบอกว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
แล้วบอกต่อ
ไปบ้านปุ๊
มาให้บอกต่อนะ
อ่ะกินเลยกินเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกินเลยเออเราก็จะได้กินอันหนึ่ง
อร่อยอร่อย
เออเพื่อน
เสือจะถามเขาก่อนว่าเอาใครคนเขาจะเอาเขาขอระบุ
ขอบคุณครับผม
โอเคค่ะ
ที่เราระบุแล้วก็ พิมพ์มาให้หนู
เดี๋ยว กลางวันนะประมาณ10 โมง
ค่ะ
เดี๋ยวไปรับเขาจากสนามบิน
เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ
อร่อยจริงนะ
อร่อยอยู่นะ
กวงเม้งของกวงเม้งน่าจะเป็นแบรนด์ดังอยู่นะ
อร่อยอยู่
โอ้ จริงๆเหรอ
เนื้อของเขามี
ค่ะ นี่มีทั้งถุงใหญ่ค่ะ
สีนี้น่าจะเหมาะกับพี่แอนนะสีแดง
ฮะ อืมอ๋อพี่จ๊อบอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วพี่วิสวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะ
คลิปลงไปที่นึงนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่เราจะเปลี่ยนชุดเราร้อน
สีแดงสีดำไม่ได้เลย
ของค่อยมันหันไปทางโน้น